แปด อี คลาสสิบห้านิ้ว ตรงรุ่นบ้านเราฮะ ตัวนี้เป็นเครื่อง test บ้านเรา
ตัว
ใหม่ๆเลย
ตัวนี้เป็นเครื่องเป็นเครื่องบ้านเรา
test ใช่ครับ เครื่องบ้านเราเครื่อง test อ๋อ
เดิมๆเขากี่แรง
อยู่ประมาณสี่ร้อย สี่ร้อย
สี่ร้อยแรง
ใช่ วี แปด เดี๋ยวได้ฟังเสียงแน่นอน เราๆเลยตัวเนี้ย เดินหอบทีนี่คือเครื่องสั่นแน่นอนฮะอ่าเครื่องหกหกเทอร์โบสองร้อยยี่สิบแรง แล้วก็พวกอ่าฟูโซ่หกสองเก้าใส่ได้ โดยที่แบบว่าไม่ต้องวายสายไม่ต้องอะไรเลย แล้วก็เป็นตัวตำนานเลย
สมมติว่าผมมีรถฟูโซ่อยู่คันหนึ่งเนี่ยฟูโซ่สิบล้อเนาะ
ครับผม
น่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ใส่กันได้ไหม
ใส่กันได้หมดนะ อยู่ที่
วางบล็อกเดียวกันเลย
บล็อกเดียวกันเลย อยู่ที่ความพึงพอใจของลูกค้าว่าอยากจะได้เป็นเซตที่ผมอยากวุ่นวายระบบไฟ อยากจะช่างบ้านแก้ไขงานได้ง่าย ๆ มีระบบช่างแถวบ้านอย่างเงี้ยฮะ ได้แก้ไขได้เลยพูดง่ายๆ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านครับคลิปนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่เซียงกงสระบุรีนะครับผม วันนี้มีเซอร์ไพรส์พิเศษครับ เดี๋ยวจะพาชมเครื่องแล้วก็สตาร์ทให้ฟังทีละตัวทีละตัวทีละตัวเลยนะครับ เอาแบบว่าให้ท่านผู้ชมที่ถามกันเข้ามาเยอะว่าทำไมไม่สตาร์ทเครื่องให้ฟังเนี่ย ให้ท่านผู้ชมได้แบบเต็มอิ่มกันเลยครับวันนี้อ้าวอย่างตัวนี้ก็เป็นพวกตระกูล เจ โอ ครับ ตัวนี้ Hino เจ โอ แปด อี นะครับผมเดี๋ยวทดลองให้ดู อย่างตัวนี้ก็ Hino เหมือนกัน จะจะแยกอย่างนี้ ชุดนี้จะเป็นของน่าจะเป็นของรถหกล้อ ชุดนี้น่าจะเป็นของสิบล้อนะครับอ่ะเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับคนที่จะพาเราดูเครื่องวันนี้กันเลยครับอ้าวตอนนี้เราก็มาอยู่กับผู้เชี่ยวชาญที่จะพาเราเข้าดูครับ
ครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับพี่ ครับ ผมชื่อโบ๊ทอ่าฝ่ายขายหน้าร้านครับผม
อ่ะนี่ครับ
ชื่อแม็กครับฝ่ายขายหน้าร้านครับ
อ๋อคนเดิมหน้าเดิมนะครับผม
ฮะหน้าเดิมหน้าเดิมฮะ
ก็วันนี้ก็จะพาดูอะไรครับผม วันนี้
จะพาดูเครื่องอ่าตระกูลหกล้อเนี่ยฮะที่ว่าคัดมาแล้ว
หกล้อ อ่า
อย่างแบบว่าตั้งโชว์ไว้นะฮะนี่คือเครื่องที่คัดมาแล้ว ที่ทางเชียงกงเนี่ยเราคัดเข้ามา
อื
ในสภาพที่
ม
ค่อนข้างเยอะสมบูรณ์
มันเป็นเครื่องเครื่องรุ่นไหนใส่รถอะไร
ให้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย อ่าเราจะมีอย่างด้านนี้ฮะ
ครับ
จะเป็นพวกอ่าเครื่องหกหกเทอร์โบสองร้อยยี่สิบแรง พวกใส่พวกห้าสองเจ็ดไอหลงอะไรเงี้ยครับ แล้วก็พวกอ่าฟูโซ่หกสองเก้าใส่ได้ โดยที่แบบว่าไม่ต้องวายสายไม่ต้องอะไรเลย แล้วก็เป็นตัวตำนานเลย
เขาเรียกว่า พวกนี้มันจะเป็น manual
ใช่ครับ
ก็คือปั๊มสาย
ปั๊มสายถูกต้อง
จี้ติดจี้ติด ไม่มีแบตเตอรี่ก็ก็ขับได้
ที่ติด ใช่ครับ ใช่ไม่ต้องใช้ว่าช่างไว้สายไม่ต้องวุ่นวายเรื่องระบบไฟเยอะ
สมมติว่าผมมีรถฟูโซ่อยู่คันหนึ่งเนี่ยฟูโซ่สิบล้อเนาะ
ครับผม
น่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ใส่กันได้ไหม
ใส่กันได้หมดนะอยู่ที่
วางบล็อกเดียวกันเลย
บล็อกเดียวกันเลยอยู่ที่ความพึงพอใจของลูกค้าว่าอยากจะได้เป็นเซตที่ผมอยากวุ่นวายระบบไฟอยากจะช่างบ้านแก้ไขงานได้ง่ายๆมีระบบ ช่างแถวบ้านอย่างเงี้ยฮะ ได้แก้ไขได้เลยพูดง่ายๆ
เครื่องตัวเนี้ยมันจะติดอยู่กับเกียร์เกียร์สิบ speed เดิมของเขาใช่ไหม
ใช่ครับเอ็มแปด เอ็มแปด
แล้วเราสามารถชนอีตันได้ไหม
ชนได้ครับเดี๋ยวนี้มันมาได้แบบว่าเทคโนโลยีในไกลมากแล้วพวกแบบนี้เขาก็ทำมารองรับหมดแล้ว
แบบ
รองรับหมดแล้วอีตันอย่างนี้ก็ใส่ได้ถ้าขอให้เป็นหัวหมูตรงกับของเขา เรามีสเปคจัดสเปคตามรุ่นได้
คือเราเนี่ย จะคุยกันก่อนแล้วเราจะติดเครื่องให้ฟังทุกตัวเลยที่วางอยู่ตรงนี้
ใช่ฮะเดี๋ยวจะติดให้ฟังดูทุกตัวเลย
นะครับอ่ะแล้วมาเครื่องต่อไป
ครับแล้วนี่ก็จะเป็น หก เอช อี Turbo สองสี่ศูนย์ ปั๊มใหญ่
ตัวนี้จะเป็น จะเป็นรถ บรรทุกตัวไหนสิบล้อหรือหกล้อ
สิบล้อครับ
สิบล้อก็ได้หกล้อก็ได้
ส่วนใหญ่สิบล้อใช่ใช่ส่วนใหญ่รถดินจะจะชอบใส่ตัวนี้มากเพราะว่ากำลัง torque เข้ามาสูง
อ๋อ
ด้วยกำลังต้นปั๊มใหญ่เทอร์โบอีกต่างหากอะไรเงี้ยโบอินเตอร์อย่างเงี้ยแบบว่ากำลังเข้ามาค่อนข้างสูง พอๆกับพวก หก เอช เค เลยแต่
ตัวนี้ผมใช้อยู่ ในรถสไลด์ประหยัด
ใช่ใช่ นะ
ถึก
ใช่ฮะ สิบสองวาล์ว
จะเหยียบจะเค้นจะเน้นยังไงก็ไม่พัง
ฮะ
อันนี้คือยอมรับเลยตัวนี้นะ
ใช่ครับ
หกเอช
ใช่
อี Turbo นะ
ใช่ของนี้
ต้องเป็นเทอร์โบตั้งแต่เกิด
ใช่เทอร์โบตั้งแต่เกิดครับไม่มีสวมแน่นอนนะฮะ
อย่างนี้เลยอ่ะตัวต่อไป
ใช่ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมาเป็น พี่ใหญ่ ยี่สิบสี่วาล์ว หก เอช เค สองแปดศูนย์ ปั๊มใหญ่เหมือนกัน อ่าทั้งร้านเราจะมีครบทั้งหม้อน้ำอินเตอร์ให้ครบเลย โดย
ถ้าเราซื้อเนี่ยจะไปอย่างนี้เลย
ไปอย่างนี้เลยฮะไปอย่างนี้เลยไปทั้งตัวอย่างนี้เลย
อ๋อ
ทั้งตัว ปั๊มสายไม่ต้องวุ่นวายเหมือนกัน
พูดแต่ที่คัดมาวันนี้คือทีเด็ดทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ครับคัดมาคือทีเด็ดทั้งนั้นเลย
อ่ะ
มาตัวตัวโชว์เลยฮะ
ตัวนี้คือตัวโชว์เลย
ใช่ตัวโชว์เลยตัวนี้
อันนี้ผมก็ว่าโชว์นะเนี่ยหายากนะเนี่ย
หายากตัวนี้ หก บี จี
หก บี จี ไม่ว่า หก บี จี Turbo อีกต่างหาก
เสื้อส้ม ใช่เสื้อส้มด้วยฮะค่อนข้างหายาก
ตอนนี้หากันแบบ ดินถล่มฟ้าทลายเลยนะครับตอนนี้รถรุ่นนี้
ใช่ ใช่ ยิ่งเก่ายิ่งหายากครับแล้วก็เป็นเครื่องที่ว่าไม่ค่อยงอแง ไม่ค่อยงอแง
ขอแค่ว่าเช็คน้ำดูน้ำมันเครื่องสิบปีใช้ทนทนเลย
ใช่ครับ
ถึกมากตัวนี้
รู้ คนเล่นเขารู้อยู่
คุณคุณคิดง่ายๆคุณลงทุนแค่สองแสนกว่า
ครับ
คุณใช้สิบปีอ่ะ แค่คุณสตาร์ทเครื่องเนี่ยก่อนสตาร์ทเครื่องคุณดูน้ำดูน้ำมันเครื่อง
ครับใช่ฮะ
ไปได้ทั่วไทยเลยเครื่องตัวนี้นะอันนี้การันตีมันจะเป็นต้นแบบของเครื่องตัวนั้น
จุดหลักๆครับ ใช่ครับเป็นต้นแบบของตัวนี้ใช่
เนี่ยตัวเนี้ยเป็นต้นแบบของ หก เอช อี ตัวนั้นเนาะ
ใช่ฮะพูดง่ายๆว่าพี่ใหญ่มาก่อนเกิดก่อน
เกิดก่อนแล้วสุดยอด
<laughs> ใช่ฮะ
อ่ะมาตระกูลฮีโน่กันบ้าง
อันนี้คือ เจ โอ แปด ซี ครับปั๊มใหญ่สองหกศูนย์ ยอดฮิตเหมือนกัน
โอ้ ที่เขาหาไปใส่รถเกี่ยวกันนี่นะ
ใช่ครับ นี่เลยต้องตัวนี้เลย
ที่ที่ร้านที่ที่ร้านเรามีกี่กี่ตัว
มีเยอะมากครับพี่
เยอะมากใช่ไหม
เยอะมากยิ่งยิ่งอ่าเหมือนว่า อ่าล็อตหลังๆมาเนี่ยเริ่มเริ่มมาเยอะมากร้านผมร้านร้านผมมีเยอะมาก
มีคนถามผมมาเยอะว่า
มีให้เลือกเยอะ
ผมมีรถรถเกี่ยวอ่ะ
ครับ
ผมจะใช้เครื่องอะไรดี
ฮะ
ผมแนะนำฮีโน่นะ
ฮีโน่ครับผมว่าต้องฮีโน่ใช่
มันอึดจริงๆ แต่ทีเนี้ยพอผมแนะนำปุ๊บเขามาวิ่งหามันไม่ค่อยเจอไง
อ๋อมาร้าน
ผมจะบอกเลยว่าที่สระบุรีเซียงกงสระบุรีเนี่ย
ใช่ ใช่ฮะ
ที่เนี่ยที่ที่ผมเดินเข้าไปดูในโกดังนะเดี๋ยวพาไป
ครับ
เยอะมาก
เยอะมากเยอะมาก
มากองกันอยู่ที่นี่นะ
ครับ
แล้วมาปรึกษาได้ว่าจะใส่ยังไง
มาก็ จะวางยังไงครับวิธีการแปลงปั๊มอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นบล็อกลูกค้าที่เป็น เจ โอ อยู่แล้วเนี่ยสามารถใช้ปั๊มเก่าที่เป็นกัมมนาแข็งอยู่แล้ว
โอ้ตูดปั๊ม
ใช่มันก็จะ save save ของของเดิมได้อีกอะไรเงี้ยฮะตูดปั๊มต้องเป็นรถเกี่ยวต้องเป็นแข็งอยู่แล้ว เราสามารถ สับใส่ได้เลยเพราะถ้าเป็นบล็อกตัวนี้อยู่
คืออย่างนี้เราเข้ามาใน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 เนี้ยไม่ใช่ว่าทั้งเซตนี่จะเอาไปหมดก็ได้นะเราแยกออกก็ได้
ฮะ แยกออกได้ครับ
แยกหม้อน้ำแยกอินเตอร์ออก
ใช่ฮะ
ส่วนไหนที่เราไม่เอาอ่ะ เราสามารถคุยกับทางทางร้านได้
ใช่ทางได้คุยกันได้ครับ
ใจดีมากใจดีมากอันนี้คือคือข้อดีของสระบุรีเนี่ยเชียงกงเลยนะครับ
ครับ ครับผม
อ่ะเอาตัวต่อไป
นี่คือ แปด อี คลาสสิบห้านิ้ว ตรงรุ่นบ้านเราฮะตัวนี้เป็นเครื่อง test บ้านเรา
ตัวตัวนี้เป็นเครื่องเป็นเครื่องบ้านเรา
ใหม่ๆเลย test ใช่ครับเครื่องบ้านเราเครื่อง test ที่ยกลงจากทางศูนย์นะฮะ
มันจะอยู่ในสิบล้อเพลาเดียว
ใช่ครับจะเป็น
หกล้อยางเก้า
ถูกต้องฮะจะติดในเมกาอ่าสังเกตจะมีจะมีปลั๊กอยู่
เอฟ จี แปดเจ
ใช่ครับผม
ตัวนี้ นะครับ
ครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นคลาสสิบสี่
อ๋อจะเป็นอยู่ในหกล้อ
แต่ว่า ใช่ครับ
ตัวนี้จะเป็นสิบล้อ
สิบล้อเป็นคลาสสิบห้า
แต่มันหายากนะคาร์ดใหญ่อ่ะชนเกียร์ใหญ่อ่ะ
หายาก ใช่ครับ ใช่นี่อันนี้คือจะเป็นคลาสสิบห้าแล้ว
อ๋อ
คลาสสิบห้าจับได้เต็มแรงม้ามาเต็ม
เอามือกล้องมาดู เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังทุกคันนะนะครับวันนี้
นะฮะ เนี่ยฮะสังเกตตรงนี้ครับจะเป็นน็อตสิบเจ็ด
นี่นะครับ อ่า
นี่ถ้าเป็นพวกบล็อกญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นน็อตสิบสี่
อ๋อ
สิบสี่นิ้วนี่จะเป็นสิบเจ็ดนะคัดเขาจะมาเต็มเหมือนกัน
โอ้โห หายากนะ
หายากหายากมากทั้งละ
มี มีมีแต่มีน้อย
มีน้อยแล้วสวยๆอย่างนี้หายากด้วย
ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจว่าเราจะมาหาเครื่องไทยเนี่ยไปใส่รถเราที่ที่เราพังเนี่ย
ครับ
แทบไม่มีนะ
ไม่ได้มีทั้งร้านผมก็ สองสามตัวก็ก็ยังมีให้ชมอยู่ฮะ
อันนี้เกือบจะเกือบจะเทียบเท่าของใหม่เลยนะครับดูจากสภาพ
ใช่ ใช่ป้ายสติ๊กเกอร์ warning ยังครบเลยฮะ
อื
ป้ายความร้อน
ม โอ้โหอ่ะมาทางรุ่นใหญ่กันบ้าง
ผมให้เก้าสิบ อ่ารุ่นนี้เป็น
อันนี้ใหญ่แท้ๆเลย
ใช่ครับเป็น พี สิบเอ็ด สามร้อยแปดสิบแรงกล่องแบน อ่า
อันนี้เขาเรียกกล่องแบนกล่องบาง
ตรงรุ่น ใช่กล่องบางกล่องบางห้าปลั๊กบ้านเรา
ห้าปลั๊ก ก็คือ remap สนุกเลย
ใช่ใช่
ตัวนี้
สายซิ่งเน้นประหยัดก็ได้อยากจะแรงก็จูนได้
ตัวนี้กำลังแรงม้าเท่าไหร่
สามร้อยแปดสิบแรง
สามร้อยแปดสิบแรง
ใช่ ตัวนี้เลยตัวนี้นะ
ถ้าเกิดเป็นถ้าเกิดเป็นฮีโน่เนี่ยเมกาไม่ว่าจะเป็น เอส เจ็ดร้อย เนี่ยเครื่องตัวนี้คือต้องการมากนะ
ใช่ครับ ถูกต้องฮะตอนนี้กำลังหากันเลย
แต่
กล่องแบนกล่องแบนกำลัง
แต่ คนจะบอกว่าเฮ้ยผมไปซื้อ เอ่อ พี สิบเอ็ด เนี่ย ทำไมผมไม่ได้ remap ไม่ได้อะ
อ๋อ
คุณไปโดนกล่องหนามานะ
กล่องหนา
เออ
กล่องหนาฮะ
เวลาซื้อเนี่ยคุณต้องถามถามคนที่เขารู้จัก
ฮะ ใช่
อย่างสมมติว่าคุณเข้ามาใน เซียงกงสระบุรีเนี่ยจะมีคุณแม็ก
ครับ
แล้วก็
โบ๊ทฮะผมโบ๊ท
อ่าโบ๊ทเนี่ยเขาคอยบอก
แนะนำได้
บางคนดุมดุมดุมมั่นใจตัวเองว่ามาซื้อปุ๊บเนี่ยได้คาร์ดเล็กก็มี
ใช่มี
อ่า
ใช่
ที่จริงรถคุณคาร์ดใหญ่อย่างเงี้ยคุณได้คาร์ดเล็กหัวหมูเล็กอย่างเงี้ย
ใช่ฮะ
ก็มันก็จะเสียเวลาเอากลับมาเปลี่ยน
ถูกต้องฮะบางทีลูกค้าเขาอาจจะ มีความเชื่อผิดๆมา
อ่า
มาทางร้านเราเนี่ย ยินดีที่ให้คำปรึกษาไม่ได้แนะนำมั่วๆแน่นอน
ใช่ก็
ให้บริการแบบเต็มที่
เราก็คุกคีกันอยู่ใน
ใช่ครับ
ในในในเนี่ยทุกวันไง
วงการเชียงกงนะฮะ ใช่
อย่าไปคิดว่าตัวเองเนี่ยจะเก่งอยู่คนเดียว
ใช่ครับ
เราต้องเชื่อคนนี้ด้วยแต่ราคาต้องอยู่ขึ้นที่ว่าเราจะต่อรองกันได้เยอะได้น้อยเท่าไหร่
ผมใช่ ใช่ ครับใช่ครับบางทีการที่เขาอ่ามาราคาอย่างเงี้ยเขายืนมาอย่างเงี้ยบางทีบล็อกที่เขาต้องการเนี่ยอาจจะไม่ใช่ราคาที่
อืม อ่า
ที่ที่นี่ก็ได้บางทีจะถูกกว่าแพงกว่าแล้วแต่เราจะจัดได้สเปคแบบไหน
เรามีกี่ตัวเยอะไหมตัวนี้
ตัวนี้ผมจะมีอยู่ประมาณสามตัวฮะสามตัวจะเป็นบล็อกวิกเตอร์บล็อกเมกาอะไรเงี้ยต้องการที่แบบว่าอยากจะใส่กับปลั๊กหน้าหน้าหน้ากระจังได้เลยอย่างเงี้ย
นี่ล่ะ สามตัวนะ อ่า เอาอย่างนี้อธิบายลึกลงมานิดนึงบล็อกวิกเตอร์กับบล็อกเมกาเนี่ยมันมันดูตรงไหน
มีฮะ นี่เลยครับ แท่นเครื่อง
อ่า
แท่นเครื่องเมกาจะ อย่างนี้มาวิกเตอร์เขาจะจับล่างเป็นอุ้มเครื่องลง
อ๋อ
ครับ
เอ้าถ้าสมมุติว่าถ้าเราไม่บอกไม่เจาะจงตรงนี้เอาไปมันก็ผิดดิ
ใช่ครับผิดอยู่ดีผิดอยู่ดี ผิดอยู่ดี
อืม
ก็ก็ถามว่าในการมามันจะมีผลกันในการใส่มีแน่นอนเพราะช่างงานแปลงงานยากกว่าเดิมหรือไม่ก็เราก็สังเกตที่ปลั๊กปลั๊กที่จะเข้าตรงหัวหน้ากระจังเมกานะฮะปลั๊กวิกเตอร์เนี่ยเขาจะเล็กกว่า
อ่า
ปลั๊กไฟนะฮะใช่
อ๋อสังเกตปลั๊กอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือสังเกตปลั๊กไฟ
อ่าเดี๋ยวผมหาปลั๊กให้อยู่สักครู่นะฮะ
อันนี้คือพร้อมติดเลยใช่ไหมถ้าเกิดเราจะฟังวันนี้
พร้อมติดเลยฮะ ติดเสียงใสแน่นอนฮะพร้อมผมอ่า
โอเค ไปเครื่องต่อไป
อันนี้
พร้อมแน่นอน
จะมาเป็นปั๊มสาย ยี่สิบเอ็ด ซี ฮะ
นี่ โซนระยองชลบุรี โซนที่อยู่ภาคตะวันออก ตัวเนี้ยเป็นนิยมที่นิยมมากๆในรุ่น
ใช่ครับ
เอฟ สิบแปด
ใช่ครับ
ล็อกกี้
เมกาก็ได้
เจ ซี เอ็ม
ใช่ครับ
คุณเห็นน่ะเก่าๆอย่าไปดันนะผมบอกเลย
ใช่
หัวใจเขาคือตัวนี้นะแถวนั้นน่ะ
<laughs> ใช่ฮะ เหมือนพวกรุ่นอ้อยเขาก็ชอบใส่กัน
คือตัวนี้เป็นเมนนวล
แมนนวลใช่
จี้ติดจี้ติดเลย
จี้ติดได้เลยฟังเสียงเพราะๆเลยฮะ
ครับวันนี้ได้ฟังกันแน่นอนในในในร้านเราอ่ะ
ติดมือแน่นอนติดเท้า ครับผม
มีมีกี่ตัว
โอ้ยผมนี่น่าจะมีประมาณเกือบยี่สิบตัวนะตัวเนี้ยฮะตัวนี้นะครับถ้าตรงรุ่นนะตรงรุ่นท่อคู่บ้านเราเนี่ยผมมีประมาณเกือบยี่สิบตัว
ยี่สิบตัว
ใช่เกือบยี่สิบตัวให้ยี่สิบตัวเลย
นี่นะครับ
ครับ
แถวระยองชลบุรีคือเป็นที่สุดเลย
ครับ ใช่
ถ้าถ้าลองจากตัวนี้มีอีกตัวหนึ่ง
ก็คือเป็น
เคสิบสาม
ใช่เคสาม
มีไหมที่ร้านเรา
มีครับมีมีหมด
เคสิบสาม ปั๊มสายนี่คือที่สุดเหมือนกันพระเอกเหมือนกัน
ใช่ฮะ ชักยาว
แต่เขาบอกว่า ปั๊มสายที่แรงที่สุดในตระกูลฮีโน่คือ เค สิบสาม ใช่ไหม
ก็ก็ถ้าเป็นให้ผมมันก็แล้วแต่คนใช้มากกว่า
เออ
แล้วแต่คนใช้แต่ถ้าเป็นผมว่าผมว่าตัวจบมันก็เป็น พี สิบเอ็ดเนี่ย
อันนี้อยู่ในรถพี่เกียรติพี่เกียรติระยองแต่เค
ฮะ
สิบสาม นี่จะอยู่ในรถของเสียเท่
ฮะ
นะตัวนั้น
ฮะโอเคครับผม
นะโอเคเอาเครื่องต่อไปอันนี้ก็เป็นยอดนิยมของ
อันนี้
Isuzu
ใช่ครับนี่จะมาเป็น หก เอส ดี สองเจ็ดศูนย์ โบบน บัก
ที่มันสิงอยู่ในหัวเดก้า
ใช่ครับ บางใช่หัวเดก้า
ใช่ไหม ไอ้ตัวนี้วางเครื่องอะไรได้บ้างวางใส่ล็อกกี้ได้ไหม
ล็อกกี้ได้ครับ
ล็อกกี้
ล็อกกี้เมกาเมกา
อ่าเดก้าเดก้าเดก้าล็อกกี้
ไออ่าเดก้าเดก้าเดก้า อ่า
นะครับ
ครับวางได้เลย
วางได้
ตัวจบเลยนี้สองเจ็ดศูนย์
ตัวนี้คือถึกทนเหมือนกันในตระกูลสิบล้อ
ใช่ฮะ ในตระกูลสิบล้อใช่ครับ
อ่าราชาบ่อดิน สองเจ็ด
ถูกถูกกับสองเจ็ดบอดินใช่
เนี่ยราชาบ่อดินเลยเป็นที่นิยมมาก
ใช่ ใช่ครับ
แล้วถ้าอยู่ในรถคันไหนรถคันนั้นจะมีราคาเครื่องตัวนี้
ถูกต้องฮะใช่เครื่อง
ชนได้อีตันได้
ได้ครับเป็น
เกียร์เดิมของเขาเป็น แซด เอฟ ใช่ไหม
แซด เอฟ ก็ได้ครับอีตันก็ได้แต่หรือว่าจะเป็นเกียร์ตรงรุ่นเขาก็เลยก็ได้แต่ตัวนี้จะเป็นคลัตช์สิบห้า
อ่า ตัวนี้สิบห้าใช่ไหม
ใช่ครับคลัตช์สิบห้า
ยัง ยังยังไม่ใหญ่ใช่ไหม
ยังไม่ใหญ่คลัตช์
ถ้าใหญ่ก็คือสิบเจ็ด
ใหญ่สุดสิบเจ็ดใช่ฮะ
อ่าสิบเจ็ด
จะเป็นใส่เป็นบล็อกบล็อกพวกสามร้อยยี่จะเป็นพวกกล่องพวกคอมเร็ว
แต่ราคามันก็จะจะอัพขึ้นถ้าถ้าเป็นหน้าคาร์ดใหญ่ขึ้นราคาก็อัพขึ้น
up ขึ้นหน่อย ใช่ครับ up ขึ้นหน่อยใช่
ตัวนี้น่าจะอยู่ในรถล่องเนาะ
รถล่องใช่ครับรถล่อง
แต่ถ้าคาร์ดสิบเจ็ดจะอยู่ในรถ
รถที่ว่าใช้กำลังสูงสูงคือรถดินใช่ฮะรถล่อง
หนักๆรถพ่วง
ใช่รถพ่วง
อ่ะอ่ะมาตัวต่อไป
ใช้กำลังสูง
ตัวนี้จะเป็นขวัญใจของท่าทรายหรือว่า
ท่าทรายไอ้หนุ่มท่าทราย
รถ ตีดินรถ
ใช่ฮะ
ที่ใช้กำลังแรง torque สูงในรอบต่ำ
ใช่ฮะใช้กำลังเยอะๆ F
ก็คือแรงบิดสูงมาในรอบต่ำรอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อย แต่ทำงานได้ หนักได้
ปกติใช่ฮะ
ไม่โหลดไม่ร้อนก็จะเป็น
ใช่ เอฟ ยี่สิบ สี่ F ยี่สิบ
บางคนบอกว่าถ้าเอาไปเกาะโบนี้ได้ไหม
เกาะโบได้ไหมก็ ก็ได้ครับ ต้องให้ทางร้านเทอร์โบเนี้ยแนะนำดีๆ เพราะว่า แบบเดิมๆมาเขาก็กำลังดีอยู่แล้ว เพิ่ม boost เพิ่มอะไรอีกเนี่ย ต้องให้ทางร้านเทอร์โบเนี่ยเช็คแรง boost ดีๆ ขอ
เดิมๆเขากี่แรง
อยู่ประมาณสี่ร้อย สี่ร้อย
สี่ร้อยแรง
ใช่ วี แปด เดี๋ยวได้ฟังเสียงแน่นอน เล้าๆเลยตัวเนี้ย เดินหอบทีนี่คือเครื่องสั่นแน่นอนฮะ
ที่ที่จริงอ่ะมันอยู่ในหัวโปรเฟียใช่ไหม
ใช่ครับหัวโบเฟีย
โอ
หัวโบ้เฟียจะกำลังหนักๆใช่
นี่นะ
แต่ว่าด้วยน้ำหนักเขาด้วยอะไรเงี้ย คนก็ยังไม่ค่อยเข้าถึง มาก
ประมาณกี่ตันฮะ
เนี่ยผมไว้ตีประมาณตันหนึ่งนะ
ตันหนึ่งนะ
ตันหนึ่งนะ เพราะเครื่องเขาใหญ่มาก
โอ้ถ้าตันหนึ่งถ้าอยู่ในรถตีดินนี่ถือว่าหัวทิ่มเลยนะ
ใช่ ตันหนึ่งประมาณตันหนึ่งคร่าวๆนะฮะ ประมาณนี้ แต่ด้วยด้วยกำลังกำลังเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากในแรงบิด
สภาพเครื่องสวยมาก
ใช่ครับ
ท่านผู้ชม เนี่ยถ้าใครหาไปใส่
รถตีดินรถดูดสะใช่อ๋อ
เรือ เรือดูดเรือส่ง
ใช่ฮะ
ส่วนมากจะอยู่ในเรือดูดและเรือส่งเพราะว่าคำว่าดูดก็ลึกส่งก็สูง
ใช่ครับ ใช่ ใช่
เนี่ยครับก็จะใช้ตัวนี้ ถึก ส่วนมากเรือดูดทรายเขาไม่มีหม้อน้ำนะ
ใช่ครับไม่มีดูดสด
เขาจะทิ่มลงไปในน้ำเลย
ดูดสดเลยน้ำ
แล้วก็ดูดผ่านเครื่องออกไปข้างหลัง
ใช่ฮะ รถไปใส่เรือที่อ่าลูกค้าชาวใต้เนี่ยชอบซื้อไปล่องเรือที่เหมือนว่าข้ามเกาะอะฮะ
อ๋อไอเรือที่
เนี่ยตัวนี้เลย
เรือเรือ
ครับ
ผู้โดยสารเนี่ย
ใช่ครับเนี่ย
เห็นเขาแบบเอาเครื่องตั้งแล้วก็หมุนไปด้วย
ใช่ครับ อยู่เลย ตัวนี้เลยฮะ
ไอ้นี่นะ
ใช่ครับ เอฟสิบแปด
ไอ้เรานึกว่า วี หก
นี่นะครับ วี แปด นี่แหละครับ เอฟ ยี่สิบ เอฟ สิบเจ็ด เงี้ย
เสียงนิ่มๆแบบเวลาเบิ้ลขึ้นนี่โอ้โห
ใช่
ดุดันมาก
ใช่ รอบมาแรงมาก
โอเค แล้วอีอีกตัวหนึ่งสำหรับรถยอดนิยมเหมือนกัน
นี่ ฮะนี่จะลองลองรุ่น ตัวนี้จะบล็อกอ่าเป็น หก เอ็ม หกสิบ สองสี่ศูนย์
อ่ะ
วางแทนกับอ่าพวก หก ดี สิบหก ได้เลย
วางแทนตัวนั้นได้
ใช่ วางแทนตัวนั้นเลย อันนี้คือรุ่นลูกของ หก ดี สิบหก เลยฮะเนี่ยบล็อกเดียวกันเลย
สมมุติว่าเรามีเจ้าหลงเนี่ย
ฮะ
มาซื้อมาแล้วตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นอะไรแล้วสามสิบสี่สิบปี
ใช่
เราอยากจะยกทั้งหัวทั้งเครื่อง
ฮะ ฮะ
ก็จะเป็นบล็อกตัวนี้
บล็อกตัวนี้เลย หก เอ็ม หกสิบ จูนได้เหมือนกัน
ไม่ ไม่ต้องทาง
ไม่ต้องถังอะใส่ได้เลย
วางลงเลย
ใช่ อาจจะมี เลื่อนอ่าที่จับอ่าแท่นจับเครื่องหลังนิดหน่อย
อ๋อ
อ่าจะเป็นตัวนี้นะครับ อาจจะตรงจับเลื่อนให้น็อตมันตรงรูนิดหน่อยแต่
นี่นี่นี่
ถ้าใส่แล้วก็ไม่ได้แปลงเยอะนะ
มันจะอยู่ในเจนตัวนี้
ใช่ครับจะเป็นเจนหกสองเก้า
นี่
อ่า
ตัวนี้เพราะว่าหน้าปัดเรือนไม้ มันจะเป็นดิจิตอลคู่กัน
ใช่ครับ ใช่คู่กัน
จะไม่ต้องไปซื้อเกียร์แยก
คู่กัน ใช่ครับ ถูกต้องฮะ
อ่ะ ต่อไปเราจะฟังเสียงกัน เนี่ยต่อจากเนี้ยเราจะฟังเสียงแบบถล่มทลายเลยทั้งหมดทุกตัวที่เรานำเสนอมา
ได้ฮะ ทุกตัวเดี๋ยวจะติดให้ดูทุกตัวเลย
โอ
ลั่นๆเลย
โอเคครับคลิปนี้ก็
โอเคครับ
เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวฟังเสียงกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ